รู้ไหมว่ารัชกาลที่ 5 คือผู้บุกเบิกการใช้ไฟฟ้าในสยาม ทำอย่างไรไฟฟ้าจึงกลายเป็นสว่างไสวทั่วประเทศไปได้ ย้อนกลับไปปี 2427 ไฟฟ้าถูกจุดประกายในสยามเป็นครั้งแรก เมื่อไฟฟ้าซึ่งในยุคนั้นถือเป็นนวัตกรรมที่เติบโตในโลกตะวันตก ถูกนำมาใช้ในพระราชพิธีฉลองพระนครครบ 100 ปี รัชกาลที่ 5 ทรงเล็งเห็นถึงประโยชน์ยิ่งใหญ่ของไฟฟ้าต่อการพัฒนาประเทศ และได้เริ่มก่อตั้งโรงไฟฟ้าที่วังบางปะอิน พระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าไฟฟ้าจะสามารถปรับปรุงวิถีชีวิตประจำวันของประชาชนอย่างมหาศาล เหล่านี้แสดงถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวล้ำ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ส่งผลให้วิถีชีวิตคนไทยเปลี่ยนไปตลอดกาล โดยเฉพาะในสมัยอดีตที่กลางคืนยังต้องพึ่งพาตะเกียงน้ำมัน ไฟฟ้ากลายเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ข้อมูลจากหนังสือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวกับไฟฟ้า ระบุว่าในปี 2446 โรงไฟฟ้าสามเสนก่อตั้งขึ้น โดยมีกำลังผลิตไฟฟ้าถึง 720 กิโลวัตต์เลยทีเดียว เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามช่องร้อยเรื่องราวไว้ดูได้เลยครับ